สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มื้อนี้ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ มานึ่งข้าวเป่าไฟ เตรียมตัวสิไปหน้างาน มื้อนี้ทีมงานของเราทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองสองห้อง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิจ้า พี่น้องคะ อยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมเด้อมื้อแลงมาให้กำลังใจทีมงานเราหลายๆ หลังจากเมื่อคืนเรามาพักแรมอยู่วัดนี่จักวัดหยังดอกตั้งตั้งแต่เมื่อวานยังบ่ทันได้รู้อยู่ว่าเจ้าของพักอยู่วัดใด รู้แต่ว่าวัดก็เอาละเนาะพี่น้อง บ่ได้อ่านฮอดชื่อวัด นี่ เราก็มานึ่งข้าวใกล้สิแล้วล่ะค่ะพี่น้องอีกประมาณสี่หวดก็แล้วแล้ว ข้าวร้อนๆ ส่วนทางพู้นก็จักพากันเฮ็ดหยังบุคุมมุมคุมมุมอยู่ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอมมี่สวัสดีค่ะ
จ้า
พากันเฮ็ดหยัง
มาเด้อจี้เขา อิ่มกินกินแบบ
โอ้
อิ่มฮอดมื้อแลงเลย
ปั่นข้าวจี่แต่ละคนพี่น้องเอ้ย อืม
ที่สามปั้นแล้วบ่บ่ทันได้
เออ
บ่ทันได้แล้วอยู่บ่ทันได้กินอยู่
ป๊าดของเอมมี่กินเบิดหมู่บ้านบ่นั่น
พูดแล้ว
ปัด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  พากันจี่ข้าวพี่น้อง
ว่าอิ่มหอมมือแรงแล้วว่ะ
มันคือมืดแท้สิไปมุมใดเนาะเพราะว่ามันบ่ทันแจ้งเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ เวลาประมาณ ตอนขณะนี้ที่แม่หนุ่ยถ่ายคลิปอยู่เวลาประมาณตีห้าครึ่งเนาะค่ะ มันยังบ่ทันแจ้ง
อืม
เพิ่นพากันลุกมา
อันนี้ตื่นแต่ตีสี่พุ่น
จี่ข้าวจี่ เอาปกติอั่น บางคนเห็นเพิ่นเอาอั่นปลาแดกบองยัดข้างในเด้พ่อ
แม่น
บ่มีปลาแดกบองพุ่น
คือบ่ยัดปลาแดกตอนโลดซั้น
จำเอา
มามาพี่น้องกินข้าวจี่นำกัน อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะเย็นจ้อยจ้อย ว่าสินอนแยกกันกับพ่อก็แยกบ่ได้เพราะว่ามีผ้าห่มผืนเดียว
โอ้ยสิเบิดเบิดล่ะ
เอาข้าวใหม่จี่บ่ได้มันต้องเอาข้าวข้าวข้าวเย็น
แม่น บ่เหนียวเนาะ
เออ ข้าวอันนี้ข้าวข้าวนึ่งร้อนแล้วมันโยด มันย่อย
มันก็ใหญ่เนาะ อันนี้คือได้อยู่จ้ะ
วันนี้เสนอ
ใหญ่ไม่
ภาษาไทย ภาษาอีสานวันละคำ ขอเสนอคำว่าโยด พ่อโยดแปลว่าหยัง
โยดโยด
โยดแปลว่าหยัง
โยดจังได๋
ย่อย
มันย่อย <laughs> การจี่ข้าวจี่นี่ต้องเอาข้าวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ
หยุด
มันค่อยบ่ย่อย บ่บ่บ่หยังเกาะ
บ่หยุด
บ่โยด อืม ป๊าดสะออนแต่ปั่นข้าวจี่เอมมี่ ทอเจ้าของเอาโลด
อิ่มฮอดมื้อแลงพู้นเนาะ
บ่แม่นดอกน้อ บ่แม่นกินหลายคนบ่น้อ ถ้าจี่แล้วบ่อึดแต่คนกินเด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งว่าลูกเต้าอยู่จั่งใดในมื้อพักแรม พากันนอนอยู่จั่งใด ตะเว็นก็กำลังสี พู้นกำลังมีส่องแสงขึ้นมาพู้น แสงตะเว็นจ้าเพิ่นว่าเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ อากาศ เอมมี่คนบ่เข้าแหน่เด้อ อากาศเย็นเย็นจักหน่อยพี่น้องคะ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องอยู่เป็นเดือน ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง ยากหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง โทรศัพท์พังแหน่ ร่างกายบ่เอื้ออำนวยแหน่ โคโลเคเลอยู่พู้น พากันนอนอยู่พู้นพี่น้อง ส่วนที่ อ่า อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นก็สิไปนอนอยู่ศาลากลางบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ศาลานี่เพิ่นบ่อนุญาตให้นอนได้ ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปนอนที่ศาลากลางบ้าน นี่ล่ะค่ะ ก็ถ้าเราสิพักหน้างานก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเดิ่นโล่งโล่ง บ่มีร่มมีเงา บัดห่าเป็นฟ้าเป็นฝนก็สิอยู่ยาก ก็เลยให้ทางเจ้าภาพเพิ่นมาขออนุญาตทางวัดทางวาเพิ่นให้ทีมงานเราได้พักได้เซาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ ศาลานี่ก็สิหลายแหน่ พู้นมีแต่รองเท้าเต็มอยู่ มืดพี่น้องมันมืด นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะชีวิตหมอลำ พากันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาพี่น้อง ให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวสิเป็นการรบกวนเพิ่น แม่นุ่ยก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่า การอยู่การหลับการนอนเป็นจั่งใดในมื้อพักแรมเนาะค่ะ แม่นุ่ยก็สิกลับคืนไปหาหวดข้าวแล้วบัดนี้ ไปพี่น้อง อากาศดีเด้พี่น้องแถวชัยภูมิเนี่ย แต่ว่ายามกลางวันก็ร้อนคือกันล่ะค่ะ อากาศร้อนเนาะ แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ อากาศเย็นจ่อยจ่อยเริ่ม เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าเช้า นึ่งข้าวแล้วก็สิไปตลาดตะลีแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปไปเบิ่งข้าวจี่ สิเป็นข้าว สิเป็นข้าวจี่หรือสิเป็นข้าวเบียร์ พ่อแหลมจี่จี่ พ่อพ่อแหลมจี่ปั้นแรกแม่นุ่ยว่าแม่นอั่นข้าวที่อิหยัง ที่เราสิอ่อม อ่อมหอยแหมค่ะพี่น้อง เราจี่ข้าวเหนียว จี่ข้าวดำดำแล้วเรามาตำใส่อ่อมหอยแหม ปั้นแรกของพ่อแหลม เดี๋ยวแม่นุ่ยสิให้
บ่ซื้อหอย
แม่นุ่ย แม่นุ่ยสิให้เบิ่งปั้นแรกของพ่อแหลม
ว่าออมบ่มื้อแลงมีข้าวเบียร์แล้ว
<laughs> นี่พี่น้อง นี่ปั้นแรกของพ่อแหลมนี่ นี่ อีกจักหน่อยนี่เป็นข้าวเบียร์เลยนี่ ที่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นปั้นเหนียวเหนียวแน่นแน่นแล้วจี่ดำดำแล้วมาตำใส่อ่อมหอย แต่ว่าแซ่บเดะพี่น้องมันหอม ข้าวจี่หน้าหนาวนี่ก็ดีที่สุดคือข้าวจี่พี่น้องค่ะ ดังไฟฝิง จี่ข้าวบัดนี้ ผู้เฒ่าเอ้ยเป็นตาได้กินบ่ไสเงยหน้าขึ้นสิ โอ้ย นี่บ่นอนนี่บ่เมื่อคืน
นอนนี่
สายเปย์สายใจนี่บ่
นอนนี่แล้วเหี่ยวใส่บอน
<laughs> ฮะ
เหี่ยวใส่บอนน่ะเปียกนอนบ่ได้เลยแหละ
เออเหี่ยวใส่บ่อนเลยได้มาผูกเปลนอน พี่น้องเอ้ยลูกชายใหญ่แม่นุ่ยเหี่ยวใส่บ่อนนอนก็บ่ได้ พู้น ได้รื้อผ้ารื้อที่นอนมาตาก มาซักมาตาก บ่ว่ากันพี่น้อง ไปตามกาลเวลาล่ะค่ะ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แม่นุ่ยก็สิได้ไปเสิร์ฟข้าวใส่หวดข้างเตา ขอเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนสำบายดีค่ะ